ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิคัพนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติฟิลิปปินส์พบกับทีมเจ้าภาพทีมชาติสิงคโปร์ครับซึ่งคู่นี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของกลุ่ม A นะครับทีมแกร่งมาเจอกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ ชมไม้ตายชมทีเด็ดนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่านะครับฟิลิปปินส์นะครับจะลงทำการเตะเป็นแมตช์แรกส่วน ทีมชาติสิงคโปร์ครับจะเป็นแมตช์ที่ 2 เนื่องจากแมตช์แรกสามารถ เปิดสนามเอาชนะทีมชาติเมียนมา3-0นะครับ ซึ่งนะครับคู่นี้จะทำการเตะเวลา 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ครับช่อง BUGABOOM.TV ถ่ายทอดสดนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับต้องย้อนไปที่ปี 2018 นะครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์1-0 ในศึก AFF ซูซูกิ คัพนะครับปี 2018 นะครับ เราลองมาดูสถิตินัดล่าสุดนะครับของทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ก็ที่ผมบอกครับเปิดบ้าน เป็นแมตช์แรกเอาชนะทีมชาติเมียนมา3-0 ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ เล่นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเสมอมาลดีฟ1-1นะครับ เรามาเช็คสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับมาเริ่มกันที่ทีมอย่างทีมชาติสิงคโปร์ทีมเจ้าภาพนะครับถือว่า ในรายการนี้นะครับ ทีมสิงคโปร์ครับหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายให้ได้นะครับ จากการที่ถือว่าทำได้ดีพอสมควรในแมตช์แรกที่3-0นะครับซึ่งถือว่าครับ แมตช์นี้นะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างเช่น ทัตสึมะโยชิดะนะครับน่าจะมีการจัดทัพที่ดีสุดลงสู่สนามของสิงคโปร์พวก อิรฟานฟันดี้ หรือว่ากองหน้าอย่าง เอมี่ริซ่าที่จะลงล่าตะข่ายให้กับทีมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์ถือว่ายังไม่เคยคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับ การที่ฟิลิปปินส์เข้ามาตอนนี้ครับทำให้ทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับถือว่าต้อง เน้นพอสมควรเนื่องจาก วันนี้นะครับกุนซือของฟิลิปปินส์เป็นชาวอังกฤษคือ จอห์น สจวต ฮอลล์นะครับที่จะพานักเตะส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่ง นักเตะคนอื่นถือของฟิลิปปินส์ครับส่วนใหญ่จะเล่นในทีมไทยลีกพวกอย่างเช่น แพทริกไรเชลนะครับ เควินอินเกรโซที่มาจากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดถือว่าฟิลิปปินส์ปีนี้ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรตามที่ว่ามีนักเตะที่เล่นในลีกใหญ่ๆเยอะพอสมควรนะครับ เราลองมาดู line up นะครับของ ทีมชาติสิงคโปร์ก่อนนะครับมาด้วยระบบ 4-1-4-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮัสซันซานี่ครับอดีตผู้รักษาประตูจากทีมอาร์มี่เคยเล่นในลีกไทยนะครับ กองหลัง 4 คนคือนอรุส นาซารีนะครับอิลฟานฟานี่จาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ซาฟูบันบารูดินนะครับ ซาเคียฮัสซานะครับซาดานสุไลมานนะครับ ซาวันอัลนัว ซองอูยังนะครับฮาริสฮานุนนะครับฟาริสรามีแล้วก็อิคคัสฟาดีพร้อมเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายให้กับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับตามสไตล์ของอังกฤษนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแบรนด์ซิมมันนะครับ กองหลัง 4 คนคือจอห์นพาทริกนะครับ อามานีอัสกาโดนะครับมาตินสตอรี่นะครับดาสุเกะซาโตะนะครับ แฮร์รี่เพลนะครับ โอลิเวอร์บีอาร์สเควินอินเกรโซ แมนนี่ออสเอียนแรมซี่แล้วก็แพทริกไรเชลครับโอ้โหซึ่งถือว่านักเตะของฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่จะเล่นให้กับทีมในไทยลีกกันเกือบส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเรทคู่นี้ครับเปิดมาที่ทีมชาติสิงคโปร์ต่อ ครึ่งควบลูกโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นการเล่นในบ้านของทีมชาติสิงคโปร์เหมือนกันนะครับ แล้วถือว่าฟิลิปปินส์ครับการที่ นักเตะค่อนข้างเล่นในลีกไทยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรแต่ผมคิดว่า หลังๆมาเนี่ยฟอร์มของทีมชาติสิงคโปร์ค่อนข้างดีขึ้นประจวบกับทีมชาติสิงคโปร์เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ และสภาพแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างน่าจะเอื้อให้กับทีมชาติสิงคโปร์นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงฟันทิ้งไปที่ทีมชาติสิงคโปร์มาแน่นอนนะครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามี 3 ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับผมมาสตาร์ซี FC อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกครับตั้งสติก่อนสายนะครับรักสิงคโปร์กดหมายเลข 1รักทีมชาติฟิลิปปินส์กดหมายเลข 2นะครับขอบคุณครับ